มาต้นเนี้ย จะใช้เทคนิคไหนในการตัด เพราะว่าถ้าตัดปุ๊บ ลงศาลแน่นอนได้หลังคาทะลุกันนะทีนี้ จับแล้วตัดดึงเข้ามา แล้วก็กิ่งนี้ค่อยๆตัด แล้วก็โยน แล้วก็กิ่งนี้จับแล้วค่อยๆตัด เราจะรู้น้ำหนักมันจะไปทางไหน เราก็รับไว้เพื่อไม่ให้โดนสิ่งของด้านล่าง แบบนี้ เห็นไหม ต้นไม้ผมจะบอกให้นะ ถ้ามันมีของอะไรอยู่ด้านล่างอะเทคนิคในการตัดอะ เวลาอยากให้ต้นไม้ฉีกไปด้านไหน เราก็ตัดฝั่งตรงข้าม เหมือนอยากให้ฉีกไปด้านนี้ ไม่ให้ลงตรงนี้ เราก็ตัดด้านนี้ และฉีกออกมา กิ่งแบบนี้ดูง่ายแต่หลายคนมักจะพลาด เพราะว่าคิดว่าตัดตรงนี้ ลงไปได้เลย แต่ถ้าเราตัดจากตรงนี้ลงไป ไม้จะโน้มลงไปทิ่มพื้นและเด้งกลับมา อาจจะโดนสิ่งของด้านล่างหรือโดนศาลได้ เพราะฉะนั้น ผม เลือกลดน้ำหนักก่อน แล้วค่อยตัดท่อนโยนลงไป พอเหลือแบบนี้ เราก็ตัดตามใจชอบเลย จับโยนลงไปได้เลย เพราะเราบังคับได้อยู่แล้ว ตรงนี้ไม่มีน้ำหนักถ่วงด้านบน เอาที่ถนัดเลย เท่านี้ก็ตัดต้นไม้แบบปลอดภัยไม่มีอะไรเสียหาย